นั้นนะน้องบุญนำเดินมาถ่ายเฉยๆ
แม่ลูกพ่อแม่
โอ้ยของหลวงพังเอา คุณขอให้ผมมานะผมถึงมาเนี่ยถ้าคุณไม่ขอผมไม่มานะ เปิดหน้าคุยกันหน่อยแมนๆหน่อยลูกผู้ชายอ่ะ กล้าไหม เอาไม่กล้า โอ้โหชุดข้าราชการแท้ๆชุดตำรวจแท้ๆผมมาแล้วแต่ไม่กล้าเนี่ยอะไรดูหน้าดูตาที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้นามสกุลอะไรก็ไม่รู้ คุณภูมิใจไหมการที่คุณใส่ชุดตำรวจแล้วมานั่งยิงความเร็วเดี๋ยวภูมิใจไหมถามหน่อยหน้าตาก็เปิดเลยไม่จำเป็นต้องปิดด้วย นะ แต่นี่ชุดตำรวจนี่ ชุดตำรวจแต่ไม่มีชื่อผมฝากท่านตรวจสอบนายตำรวจท่านนี้หน่อยหน้าที่หลักคือมานั่งยิงความเร็วประชาชนทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์บางทีเสาร์ก็เห็นหน้าที่หลักแกเลยนะครับนี่มานั่งยิงความเร็วนี่คือหน้าที่หลักนะครับไม่ทำอะไรครับวันๆนี่เขาจะรับหน้าที่มายิงความเร็วอย่างเดียว ดูที่นั่งนะครับ หญ้าตายหมดหญ้าไม่มีโอกาสได้ขึ้นขนาดวันนั้นนะน้องบุญนำเดินมาถ่ายเฉยๆ
แม่ลูกพ่อแม่
โอ้ ยของหลวงพังเอา โอ้ยลมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
ลมมันแรงลมมันแรง
ลมแรงลมแรงของหลวงพังนะ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆขยับมานั่งดีๆ
ว่าข้าวกินปลาก่อนดีไหมครับ
ขยับมานั่งดีๆ
นี่มีเสบียงแล้วในถุงก็มีเสบียงหมดแล้วนู่น
โอ้ เอา ผมไม่เกี่ยวนะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นอะไรหรือเปล่าบอกผมได้นะผมช่วยได้นะ
ทำไมชักงั้นน่ะ
บอกผมได้นะ
แกจับแกดีๆหน่อยแก
ระวังล้มค่ะดีๆดีๆระวัง
ลุกไม่ได้แล้วลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
ทำไมแขนแกเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ผมช่วยดีกว่าท่าน เก่งเฉพาะบางตอนดีกว่าเก่งเฉพาะบางเรื่องดีกว่า ไม่ต้องจับกล้องไม่ต้องจับกล้อง
ระวังล้มค่ะระวังล้มระวังล้มดีๆดีๆ
เอาโอ้ยท่านอย่าเก่งเลยให้ผมช่วยเถอะ
เวลาทำงานไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้ แล้วมาเจอจังหวะที่รองบอกอ่ะมีพวกไลฟ์สดมา ก็จะรู้นิสัยแฟนเลยว่าเวลาทำงานแม้แต่หนูไลน์หรือ คอไปอ่ะบอก ไม่รับอย่าโทรมาทำงานอยู่เขาคือจะรู้นิสัยแฟน เวลาทำงานไม่ชอบให้ใครมารบกวน
การไลฟ์สดในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันสามารถทำได้นะครับแต่จริงๆก็ควรที่จะอยู่ในขอบเขตที่มันเหมาะสมนะครับคุณจะไลฟ์นะดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่เนี่ยนะก็ขอให้ ได้ตามสมควรนะครับอย่าให้มันเกินขอบเขต